สวัสดีครับ พบกันนะครับ เจ้าเก่า นะครับ แต่ไม่ใช่เวลาเดิมกับการทดสอบกล้องนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น M9 นะครับ ซึ่ง โดยทั่วไปแล้วเนี่ย เป็นกล้องที่ เทียบชั้นได้กับรุ่น G30 35 เอ้ย G50 G90 และ G93 นะครับ แต่ ที่เอามาทดสอบอันนี้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย มัน น่าใช้กว่าตรงที่ กลางคืนนะครับ นี่มาทดสอบภาพกลางคืนบนถนนเส้นซอยร่มไทรนะครับ ซึ่งถ้าดูจากภาพแวดล้อมก็จะมีแค่ไฟหน้ารถกับไฟถนนนิดๆหน่อยๆนะ ซอยนี้จัดว่าความสว่างไม่มากนักนะครับ จุดเด่นของกล้อง M9 คือภาพกลางคืนกลางวันก็เหมือนกล้องทั่วไป นะ Full HD นะครับ 30 เฟรม per sec ไม่มีอะไรนะครับ ความคมชัดก็โอเค แต่กล้องรุ่นนี้มี จะเรียกว่าข้อเสียทั้งหมดเลยก็ไม่ได้นะครับ ก็คือน้ำหนักตัวกล้องค่อนข้างเยอะ สาเหตุที่น้ำหนักตัวกล้องค่อนข้างเยอะเพราะว่า เลนส์ของตัวกล้องมีขนาดค่อนข้างใหญ่ จึงทำให้น้ำหนักตัวกล้องค่อนข้างเยอะ พอตัวกล้องน้ำหนักค่อนข้างเยอะปุ๊บเนี่ย เวลาใช้กับรถ ซึ่ง ช่วงล่างค่อนข้างแข็งอย่างเช่นรถกระบะเนี่ยคันที่ทดสอบนะครับ มันทำให้กล้องสั่น เพราะฉะนั้นขายึดต้องดีจริงๆนะครับ ต้องติดให้แน่น ภาพจะออกมาค่อนข้างชัดนะ แต่ที่ทดสอบอันนี้ก็คือภาพในเวลากลางคืน เพราะเขาว่ากันว่ากับกล้องระดับเดียวกันเนี่ย ตัวละ 2,000 นะ เริ่มต้นที่ 2,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่งเทียบชั้นได้กับพวก รุ่น G ทั้งหลาย G90 G93 อะไรเงี้ย นะ